สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ มาเจาะลึกตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ไล่เรียงกันมาจันทร์อังคารพุธพฤหัสปิดตลาดในแดนสีเขียวกันทั้งนั้นเลยนะคะ รวมไปถึงวันนี้เปิดตลาดในแดนบวกนะคะ เราก็ต้องไปลุ้นกันค่ะว่าแนวโน้มโอกาสของดัชนีหุ้นนั้น จะมีโอกาสขยับขึ้นไปต่อเนื่องหรือไม่นะคะ เรามาดูภาพดัชนีล่าสุดกันเลยนะคะ เปิดตลาดอยู่ในแดนสีเขียวค่ะ บวกขึ้นมา ตอนนี้ เซ็ต Index อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสามจุดสี่หนึ่ง จุดนะคะ จุดที่บวกขึ้นไปสูงสุดคือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก จุดค่ะ นี่คือภาพของดัชนีณนาทีล่าสุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย สี่พัน ล้านบาทนะคะ ไปดูที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งต่างประเทศกันค่ะ ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้บวกเล็กน้อยนะคะ หกสิบห้า จุดค่ะ ส่วน NASDAQ บวก หก จุด ฝากฝั่งของ เอส แอนด์ พี นะคะ บวกขึ้นมาได้ เจ็ด จุด ส่วนยุโรปค่ะ ฟุตซี่ลอนดอนขึ้นมา ยี่สิบสาม จุด ซี เอ ซี ฝรั่งเศสบวก สิบเอ็ด จุด ดัคเยอรมนีย่อตัวลงไป สามสิบสาม จุดนะคะ กลับมาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียค่ะ โตเกียวบวกขึ้นมาในเช้านี้ ห้าสิบห้า จุด ตลาดหุ้นของฮั่งเส็งฮ่องกงขึ้นมา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง จุด เวสไต้หวันบวก เก้าสิบสอง จุดนะคะ ตลาดหุ้นของโซลขึ้นมา ห้า จุดค่ะ มีจาการ์ตานะคะที่ย่อตัวลงไปติดลบ สิบ จุดค่ะ แนวโน้ม เซ็ต Index ไทยขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดแล้วนะคะ จะไปต่อไหม หรือว่าความเสี่ยงหลุด หนึ่งพันห้าร้อย จะยังคงมีอยู่นะคะ ช่วงนี้วิเคราะห์กลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคเช้าวันนี้และปรับพอร์ตไปพร้อมๆกันกับนักวิเคราะห์ค่ะ อยู่ในรายการกับเรานะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายค้าหลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี นะคะ คุณณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ค่ะ พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมวยครับ
ค่ะ ตอนนี้ขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะคะ พี่เปียกคะ เซ็ตบ้านเราจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ดีครับ ก็เราจะแกว่งตัวข้างๆนะครับ ซึมๆนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้แนวรับอยู่แค่พันสามร้อยเอ้ยพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ
ข้างบนอยู่พันห้าร้อยสี่สิบห้าครับหมวย
ข้างบน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็แสดงว่านิดเดียวห่างกันนิดเดียวค่ะ
นิดนิดเดียวครับนิดเดียวครับ คราวนี้ไอ้สองตัวนี้สำคัญครับ ถ้ามันข้ามพันห้าร้อยสี่สิบห้าไปได้ มันจะขึ้นไปพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
ถ้าหลุดพันห้าร้อยยี่สิบห้าก็จะลงไปเทสพันห้าอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า จะลงไปเทส หนึ่งพันห้าร้อย อีกทีแต่ในทางตรงกันข้าม
ครับ
ถ้าสมมุติว่าทะลุ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ขึ้นไปได้ ภาพจะขึ้นมีโอกาสขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย เลย หนึ่ง
ใช่ครับพันห้าร้อยหกสิบ
พันห้าร้อยหกสิบ เลยนะคะ
ครับ กรอบพันห้าถึงพันห้าร้อยหกสิบเป็นกรอบที่จะวิ่งทั้งเดือนของเดือนนี้เลยครับ
ค่ะ วิ่งอยู่ในกรอบนี้เลยนะคะ
ในกรอบนี้เลยครับ
แสดงว่าดูเหมือนจะ sideway แบบนั้นนะคะกลยุทธ์ต้องทำยังไงดีคะพี่เปียกคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ช่วงที่เซ็ตยังคง sideway อะค่ะ
ครับ ในตลาด sideway เนี่ยเป็นตลาดที่เล่นแล้วปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าโอกาสลงข้างล่างน้อยนะครับ โอกาสที่จะลุขึ้นไปก็ก็น้อยเหมือนกัน
น้อยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นแต่ละตัวเนี่ยโดยเฉพาะหุ้นชุดใหญ่
ค่ะ
คือชุดชุด A B C ของผมเนี่ยนะครับคือชุด
ค่ะ
ชั้นดีของตลาดเนี่ยจะวิ่งอยู่ในกรอบซึ่งจะเห็นชัดเจนมากครับ
ค่ะ
แล้วก็การเล่นของมันเนี่ยจะเล่นสลับกัน
ค่ะ
จะเล่นสลับกันนะครับสลับกันขึ้น
อืม เพราะฉะนั้นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนก็คือจะต้องเลือกหุ้นให้ให้ถูกต้อง
จริงๆเลือกตัวที่ตัวเองชอบสักตัวหนึ่งก็ได้ครับแล้วก็เล่นในกรอบแต่ว่าอย่าคาดหวังว่าซื้อแล้วสามสี่วันมันจะไปนะครับอาจจะต้องใช้เวลาสองอาทิตย์
ค่ะ อืม อาจจะต้องใช้เวลาสักสองอาทิตย์เลย
ครับเดือนหนึ่งเนี่ยจะเล่นได้สักครั้งหรือสองครั้งไม่เกินนี้
ค่ะ
แต่เล่นยังเล่นได้ลักษณะนี้อยู่
ค่ะ
คนที่เล่นเก็งกำไรไวๆตอนนี้ตลาดไม่ไม่ไม่แนะนำให้เล่น
ค่ะ ฟันโฟตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เข้าครับแล้วก็คิดว่ายังไม่เข้าไปอีก
ค่ะ
สองสาม เดือนนะครับ
อืม
ให้ให้ให้จับตาดูที่ค่าเงินบาท
ค่าเงินบาทถ้าเกิดแข็งค่า
ถ้า ถ้าอ่อนค่าไปที่ สามสิบสี่ สามสิบห้าครับ
ค่ะ แสดงว่า
มีโอกาส แต่ว่าไอ้ช่วงที่กำลังวิ่งไปสามสิบสองไปสามสิบสี่
ที่
สามสิบห้าเนี่ยยังไม่ยังไม่มียังไม่ยังยังไม่ใช่จังหวะซื้อของเขาดังนั้นก็น่าจะเกิดแถวครึ่งปีหลังไปแล้วครับ
ค่ะ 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 แสดงว่าตอนนี้ยังคงอึดอัดอยู่นะคะ
ยังอึดอัดอยู่ครับ
ค่ะ ถ้ายันขออนุญาตให้พี่เปียกมาดูหุ้นในชุดกราฟชุด A ให้หน่อยได้ไหมคะว่าตัวไหนน่าจะโฮบ้าง
ได้ครับได้ครับ ครับ
ค่ะ
ตัวที่เป็นหลักในการเล่นนะครับมีอยู่สี่ตัวครับหมวย
ค่ะ อ่าเดี๋ยวเราคีย์การ์ดประกอบเลยเลยนะคะ
นะครับเอาเอาทีละตัวนะครับ
ทีละตัวเลยค่ะ
เอาที่ท็อปก่อนนะครับ
คือตัวเหล่านี้เราควรซื้อหรือเราควรจะถือเฉยๆคะ
หมวยหมวยจะเห็นว่าพอขึ้นกราฟมาเราจะเห็นกรอบชัดเลยนะครับ ห้าสิบเอ็ด ถึงห้าสิบสองเนี่ยครับเป็นกรอบล่างนะครับ
ค่ะ
ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้าเป็นกรอบบน
ค่ะ
มีช่องในการเล่นอยู่ประมาณสองบาทถึงสามบาท
สองบาท อ่า
ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ
สำหรับท็อปนะคะเพราะฉะนั้นก็จับตาที่แนวรับ
สำหรับท็อปครับ
ห้าสิบสอง
ถึงห้าสิบเอ็ด
ถึง ห้าสิบเอ็ด
ก็คือเห็นห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองทยอยซื้อได้
ซื้อ ค่ะแล้วพอเด้งไป
ครับ
ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าขาย
ขายต้องขายครับต้องขายครับ
ค่ะตัวแรกคือท็อปค่ะ
ครับตัวที่ตัวต่อไปคือปูนใหญ่ครับ
ปูนใหญ่ เอส ซี ซี นะคะ
ครับวิธีการเล่นก็เหมือนกับท็อปนะครับให้เล่นอยู่ในกรอบนะครับ เอ่อท็อปเอ่อปูนใหญ่ในกรอบข้างล่างคือห้าหนึ่งศูนย์นะครับ
ค่ะ ห้าหนึ่งศูนย์ ตอนนี้ราคาปูนใหญ่ที่
ครับ
ห้าหนึ่งสี่ค่ะ
ครับก็ห้าหนึ่งศูนย์เห็นห้าหนึ่งศูนย์ก็ซื้อ
ซื้อ
ห้าศูนย์หกก็ซื้อห้าศูนย์แปดก็ซื้อ
ค่ะ
ดูเอาแล้วกันนะดูสภาพตลาดเอาพอขึ้นไปห้าสามศูนย์ถึงห้าสี่ศูนย์นะครับ
ค่ะ
เอาดูขาย
ขายเต้นตามกรอบนะคะ
เล่นตามกรอบครับ
ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์หก ซื้อ
ครับ
ขายที่ ห้าศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์
ห้าสามศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ดูจังหวะเอาแล้วกันครับ
ค่ะประมาณนี้ก็ได้นะคะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ ตัวถัดมาค่ะ
ตัวตัวต่อไปก็คือ Advance ครับหมวย
Advance นะคะ
ครับอันนี้เฉพาะเราเล่นเฉพาะตัวใหญ่ก่อนนะครับ
ค่ะ
หมวยจะเห็นว่าเขามีกรอบชัดเจนก็คือประมาณสองร้อยสามสิบหก
ค่ะ
ข้างบนก็ สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ครับกรอบเล่นอยู่ประมาณสิบกว่าบาทสิบสองบาทก็คือ
สองร้อยห้าสิบด้านบน
สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ด้านล่าง สองร้อยสามสิบหก
ใช่ครับ
ค่ะ ก็คือซื้อประมาณ
ใช่ครับ
สองร้อยสามสิบต้นๆ
สามสิบหก สามสิบสี่ สามสิบสองใครเห็นจังหวะก็เก็บไป
ค่ะ แล้วก็พอไปที่ สองร้อยห้าสิบ ก็ขายคือมันยังน่าจะยังไม่ผ่าน
ครับสอง
สองร้อยห้าสิบค่ะ
ยังไม่ผ่านครับยังไม่ผ่านครับ
ตัวสุดท้ายค่ะ
ครับตัวสุดท้ายคือ K-Bank ครับ
K-Bank ค่ะ
K-Bank ครับ
มาที่ K-Bank ค่ะ
K K-Bank กรอบนี่คือสองสองศูนย์
สองสองศูนย์เป็นแนวรับนะคะ
ครับกับสองสามศูนย์
สองสามศูนย์เป็นแนวต้าน
ครับคราวนี้วันนี้เนี่ยมันขึ้นมาสองสามหนึ่ง
ค่ะ
ก็นั่งดูมันสัก สองสาม วันว่ามันยืนได้ไหม
ค่ะ
ถ้ายืนได้มันก็จะสามารถขึ้นไปที่สองสี่ศูนย์ได้
สองสี่ศูนย์ก็คือยกกรอบกลายเป็นแนวรับ
ยกกรอบกันเล่นใช่ครับ
สองสามศูนย์จะเป็นแนวรับและสองสี่ศูนย์จะเป็นแนวต้าน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่ถ้าเกิดวันนี้ยืนสองสามศูนย์ไม่ได้กรอบด้านล่างอยู่ที่สองสองสองศูนย์
ถูกต้องครับ
มีกรอบการเล่นอยู่ที่สิบบาท
ถูกต้องครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเทรดแบบนี้ไปก่อนนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าตลาดหุ้นยังคง sideway อยู่
ถูกต้องครับ
นะคะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์สำหรับหุ้นชุด A หุ้น Big Cap ในช่วงที่ภาวะเซ็ตยังคง sideway อยู่แบบนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นกับพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี กันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะช่วงนี้เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างโทรเข้ามาสอบถามพี่เปียกกันได้เลยนะคะช่วงนี้เราจะมาที่การกำหนดกลยุทธ์หุ้นที่ไม่ใช่ชุด A กันบ้างชุด B กับชุด
ได้ครับ
C เป็นยังไงบ้างคะ
ครับในช่วงที่ตลาด sideway ไม่ไปไหนแบบนี้นะครับหุ้นขนาดใหญ่ชั้นดีเนี่ย
ค่ะ
ก็จะถูก raise ขึ้นมาเล่นนะครับ
ค่ะ
จะมีหุ้นอยู่สองลักษณะคือหุ้นที่เป็นสามลักษณะคือหุ้นที่เป็นขาขึ้น กับหุ้นที่รอบนี้ไม่ลง หุ้นที่เป็นขาขึ้นตอนนี้เป็นกลุ่มกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เกือบทั้งกลุ่มเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ถ้าย่อมาเนี่ยก็สามารถซื้อได้
อืม
นะครับตัวที่ไม่ได้ลงกับเขาไม่ได้ไปไม่ได้ลงกับเขาตอนที่มันลงมานะครับพวกบ้านปู ไอ วี แอล ไอ อาร์ พี ซี พวกนี้
ซื้อได้เหรอคะอ่ะขอดูดูรายตัวนิดนึงนะคะมาที่
ซื้อได้ครับ อ่ะครับดู
บ้านปูก่อนแล้วกันค่ะ
ดูบ้านปูนะครับ
ค่ะบ้านปูค่ะซื้อยังไงดีคะคือซื้อจับจับจังหวะยังไงตอนนี้ขึ้นมาสามสิบแล้วนะคะดูเหมือนจะมาชนแนวต้านด้วยค่ะ
อ่าเวลา ครับ ใช่ครับเวลาชนแนวต้านเนี่ยอย่าเพิ่งคาดหวัง
ค่ะ
ว่ามันจะข้ามแนวต้านเนื่องจากสภาพตลาดไม่ดีนะครับใครมีอยู่เนี่ยจะขายก่อนก็ได้ ขายเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันขึ้นไปแถวสามสิบเอ็ดก็อย่า follow นะครับ
ค่ะ
เพราะอันตรายมาก
แล้วคนที่จะซื้อคือต้องซื้อตอนไหนคะ
รอให้มันถอยลงมาแถวประมาณยี่สิบเก้าถึง ยี่สิบเก้าห้าสิบ ครับ
ค่ะอ่า
คือต้องอดทนนิดหนึ่งเล่นตลาดแบบไซด์เวย์เนี่ยอย่าใจร้อนนะครับ
ไซเวย์ ค่ะ
รอเวลาสภาพตลาดไม่ดีบ้านปูลงมายี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ห้าสิบค่อยซื้อ
รอย่อนะคะ
รอย่อครับ
ตัวถัดมาค่ะ
ไอ วี แอล นะครับ ไอ วี แอล ก็เหมือนกันครับกำลังทดสอบแนวต้านยี่สิบเจ็ดบาทอยู่
ค่ะ pattern เหมือนเหมือนกันเลยนะคะ
แล้ว เหมือนกันเหมือนกันครับ pattern นี้เหมือนกันเพราะนั้นเราเราเวลาเรารับเนี่ยเรารับสักยี่สิบห้า ห้าสิบ
ค่ะ
ครับ
ยี่สิบห้าบาทห้าสิบแนวรับนะคะแล้วก็แนวต้านขายที่
ครับแนวต้านก็ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ
ยี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
มันจะวิ่งตอนนี้ตลาดทั้งหมดจะวิ่งในกรอบห้าบาทห้าสิบตังค์สองบาทไม่เกินนี้สำหรับหุ้นประเภทนี้ครับ
ค่ะตัวถัดมาค่ะ
ไอ อาร์ พี ซี นะครับ
ไอ อาร์พีซี
ไอ้พวก
ค่ะ
ไอ้พวกนี้ก็เป็นหุ้นที่เวลาหุ้นลงไม่ได้ลงกับเขานะครับ
ค่ะ ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แนว ครับแนวต้านก็อยู่ประมาณสี่บาทแปดสิบนะครับ
อย่างนี้ต้องเล่นยังไงคะสำหรับตัวของ ไอ อาร์ พีซี
แนวรับแนวรับอยากให้รับแถวสี่บาทสามสิบครับ
ค่ะ สี่บาทสามสิบ เป็นแนวรับนะคะ
ครับตรงนี้ตรงนี้ก็มีช่องว่างในการเล่นอยู่ยี่สิบตังค์เนี่ยจะเล่นไหมก็เดี๋ยวดูจังหวะเอาแล้วกัน
แนวต้านนะคะแนวต้าน
แนวต้านมีสองแนวนะครับสี่บาทหกสิบกับสี่บาทแปดสิบ
ค่ะ แล้วก็ตัว
แนวรับแนว
L เอ ที ด้วยไหมคะ
เอ โอ ที เป็นหุ้นอีกประเภทหนึ่งครับคือรอบนี้ เอ โอ ที โดนทุบครับ
ค่ะ
โดนทุบเวลาเราเล่นกับหุ้นโดนทุบเนี่ย ให้มาเล่นใต้เส้นห้าสิบวัน
ค่ะ
แนวรับตอนนี้อยู่ที่สองแปดศูนย์นะครับ แล้วพอถึงประมาณสองใกล้ๆสามร้อยครับก็ขายสองเก้าหกเก้าแปดต้องขายละ
ค่ะ
ครับ
อ่า ก็นี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์ชุดที่น่าจะสามารถเทรดได้
ใช่ยังเทรดได้อยู่ครับยังเทรดได้อยู่
นะคะไปที่สายของนักลงทุนกันนะคะ คุณราชันสายแรกค่ะ คุณราชันสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
อ่าวันนี้จะถามสอบถาม ไอ อาร์ พี ซี อะครับ
ตัวไหนนะคะ
ไอ อาร์ พี ซี อะครับ
ไอ อาร์ พี ซี ซื้อหรือยังคะ
ครับซื้อแล้วครับ พอดีมันต้นทุนสูงหน่อยครับ
เท่าไหร่คะ
เก็บหกบาทนะครับ
อ่า เดี๋ยวให้พี่เปียกดูให้นะคะสำหรับตัวของ
ครับพอจะซื้อตั๋วหรือว่าไงได้ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ไอ อาร์ พี ซี ค่ะ
ครับ อาร์ พี ซี แก
ต้นทุนสูงค่ะ
ต้นทุนเท่าไหร่ครับ
หกบาทค่ะ
หกบาทรอครับ ปีนี้
ค่ะ
อาร์ พี ซี สักปลายปลายปีน่าจะขึ้นได้ครับ
ซื้อถั่วได้ไหมคะ หรือว่า
ซื้อซื้อถัวรอจังหวะถอยอย่างเช่นสี่บาทยี่สิบ ยี่สิบบาทซื้อถัวได้ครับ
ค่ะ แนวรับอยู่ที่ สี่บาทยี่สิบ นะคะค่ะซื้อถั่วได้แต่รอสักประมาณ
ครับสี่บาทยี่สิบครับ ซื้อถัวได้ครับ
สี่บาทต้นๆนะคะตอนนี้อย่าเพิ่งไล่ค่ะ
ครับรอครับ อย่าไล่ครับ
แล้วก็รอนิดนึงถือยาวอาจจะถึงปลายปีนะคะ
ปลายปีครับ
ค่ะ ไปต่อที่สายของคุณเอค่ะ คุณเอสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พิธีกรทั้งสองท่านนะคะ
เชิญค่ะ
จะรบกวนถามบีแลนด์นะคะ
บีแลนด์ต้นทุนเท่าไหร่คะ
บีแลนด์มีทุนอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม จะซื้อถัวหรือว่าจะมีโอกาสขึ้นไปถึงทุนไหมคะ
ได้ค่ะ บีแลนด์ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ราคา บีแลนด์ หนึ่งจุดห้าห้า ค่ะ พี่เปียกคะ จะต้องทำยังไงดีคะ
แนวต้านมีสองแนวนะครับ หนึ่งจุดห้าหก
ค่ะ
ตรงนี้ครับแนวหนึ่งนะครับอีกแนวหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดหกแปด
ค่ะ
ขึ้นมาแนะนำขายครับ
แนะนำขายก่อนยังไงก็ไม่ถึงทุนนะคะ
ไม่ถึงครับ
ยังไงก็ไม่ถึงทุนต้องคัดลอสนะคะ สายถัดมาค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปที่ตัวของจัสมินหน่อยนะคะ
ได้ครับ
จัสมินค่ะ ดูแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
จัสมินลงโดนทุบมาสองครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่ครับโดนลงมาสองรอบแล้วนะครับปกติหุ้นอย่างนี้นะครับเต็มที่เลยนะครับซึ่งไม่ค่อยเกิดนะครับจะโดนสามช็อต
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้โดนไปสองแล้ว
ค่ะ
เป็นไปได้ที่จะโดนอีกช็อตหนึ่งแต่ว่าโอกาสน้อยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเริ่มให้ลูกค้าเข้าเก็บบ้างแล้วครับ
อืม เขาเก็บตัวแจ๊สเหรอคะ
ตัวแจ๊สนะครับแต่ว่าเป็นหุ้นโดนทุบเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าซื้อเสร็จแล้วอาจจะต้องถือข้ามข้ามเดือนสักนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่ขายแถวพฤษภา
งั้นมีแนวรับยังไงคะ
เนี่ย แนวรับอยู่ตรงนี้เลยครับห้าบาทหกสิบเนี่ยครับ
ห้าบาทหกสิบนะคะส่วน
แนวต้านแรกอยู่หกบาทยี่สิบนะครับแนวต้านที่สองอยู่เจ็ดบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือถือยาวหน่อยหนึ่ง
ครับแล้วก็ทาง research ของ ซี เอ็ม บี ให้ราคาพื้นฐานไว้ที่เจ็ดบาทเจ็ดสิบครับ
เจ็ดบาทเจ็ดสิบ ยังคงพอจะมี upside อยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ มาดูหุ้นกลุ่มสายการบินให้นิดนึงได้ไหมคะดูแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ได้ครับ เอ่อถ้าถ้าเราดูน้ำมันน้ำมันจะขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วความวุ่นวายเรื่องเรื่องเข้าประเทศอื่นไม่ได้ยังมีปัญหาอยู่ก็ยังกดดันอยู่ตัวที่เป็นดีที่สุดของเขาก็คือ เอ เอ วี นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ เอ เอ วี ลงมาเล่นใต้เส้นห้าสิบวันแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่อนข้างลำบากที่จะฟื้นตัวกลับไปนะครับ
ค่ะ
ซื้อได้แต่ว่าคล้ายๆไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยครับซื้อเหมือนแจ๊สนะครับจะต้องทยอยซื้อแล้วก็พอขึ้นมาก็ดูขายแล้วกันครับ
ค่ะ
แนวแนวรับตอนนี้อยู่ที่สี่บาทแปดสิบนะครับ
ค่ะ
แนวต้านอยู่แค่ห้าบาทสามสิบครับ
ห้าบาทสามสิบนะคะ ขออนุญาตไปดูตัว เอฟโก ให้นิดนึงนะคะ เอฟโก วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงราคาพาใหม่นะคะ ก็ราคาตอนนี้อยู่ที่หกบาทสี่สิบห้าค่ะ ดูในเชิงเทคนิคเป็นยังไงบ้างคะ
ในเชิงเทคนิคแล้วมีแนวต้านที่หกบาทเจ็ดสิบครับ
ค่ะ
แนะนำขายครับ
แนะนำขายนะคะน่าจะยังไม่ไปไหนไกลนะคะ
ครับ ครับ
กลุ่มของพลังงานนะคะ พี่เปียกมองยังไงคะสำหรับช่วงนี้
พลังงานนี้ผมคิดว่าราคาน้ำมันอยู่ช่วงต่ำสุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวปตท.สผ.เราก็เริ่มให้ซื้อเฉลี่ยครับ
ค่ะ พี ที อี พี สามารถซื้อซื้อเฉลี่ยได้
แล้วก็สะสมในลักษณะหกเดือนได้
ค่ะในลักษณะ
ครับสำหรับพี ที อี พี นะครับ
ค่ะ
ตัวที่จะแกว่งถ้าเราคิดว่ามันกลัวมันช้าไปก็ไปเล่นตัวปตท.ตัวแม่นะครับ
ค่ะ
ครับครับ
สื่อสารแล้วคะ
สื่อสารเล่นได้เล่นได้แต่ว่าให้เล่นในกรอบเหมือน Advance นะครับ
ค่ะ
ดี แท็ก ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งผมคิดว่าราคาแถวๆนี้เป็นราคาที่เราเก็บเพื่อรับปันผลยาวๆเป็นหุ้นลักษณะเป็นออมหุ้นก็ได้นะครับตัวนี้ได้ครับแล้วอาจจะมีตัว
ค่ะ ค่ะ
Capital Gain ให้ในในช่วงครึ่งปีหลัง
ค่ะ สุดท้ายค่ะ ให้พี่เปียกแนะนำกลยุทธ์นะคะ ทิ้งท้ายสำหรับนักลงทุน trading แล้วก็พอร์ตของการลงทุนด้วยค่ะ
ครับ trading นะครับเอาเอา trading ก่อนนะครับห้าม follow buy ห้าม stop loss
จะดีเหรอคะ
ลองดูนะครับ
ค่ะ ห้าม follow buy ห้าม
ห้าม follow buy ห้าม
stop loss
stop loss ให้เล่นในกรอบเท่านั้น
และ ให้เล่นในกรอบเท่านั้น
ซื้อแล้วซื้อในกรอบแล้วเผิดมันหลุดนิดนึงเนี่ยสมมตินะครับไม่ต้อง
ค่ะ
stop นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะกลับมาให้
อืม
โดยเฉพาะหุ้นชุด A ชุด B ชุด C
ที่ให้ไปเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ
คือแต่ต้องซื้อตามกรอบรับไม่ใช่กรอบบนนะคะ
ครับ สมมติเราซื้อ top ห้าสองลงมาห้าเอ็ดไม่ต้อง
ค่ะ
stop นะครับเดี๋ยวมันกลับขึ้นมาเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สำหรับคนที่เล่นเป็นรอบเพื่อซื้อ
ลงทุน
ลงทุนซื้อสักหกเดือนนี้นะครับ
ค่ะ
หลายตัวมีมีน่าสนใจแล้วนะครับลงมาข้างล่างแล้วซื้อทยอยซื้อได้เลยครับ
ค่ะ อย่างเช่นตัวไหนบ้างคะ
มี แจ๊ส กับ ดีแท็ก
ค่ะ แจ๊ส กับ ดีแท็กนะคะ
ดี แท็กครับสื่อสารทั้งคู่เลยครับ
ค่ะ แต่ถือยาวหน่อยนะคะ
ถือยาวนิดนึงครับ
ค่ะก็นี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะสำหรับพี่เปียกต้องบอกว่าจริงๆ
ครับ
ช่วงนี้เป็น
เป็นช่วง
สัปดาห์หนังสือด้วยพี่เปียกออกหนังสือเล่มใหม่นะคะคุณผู้ชมคะก็ขอประชาสัมพันธ์เลยละกันนะคะสำหรับแมงเม่าสำราญซีซั่นสามนะคะ
สัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ใช่ครับใช่ครับ ครับ เล่มที่สามแล้วนะครับสำหรับซี
เล่มที่สามเล่มนี้นี่แตกต่างจากสองเล่มแรกยังไงคะ
เล่มแรกจะเป็นเรื่องแนวคิดในการเล่นหุ้น
ค่ะ
เล่มที่สองจะเป็นการเล่นหุ้นชุด A
ค่ะ
และเล่มที่สามจะเป็นการเล่นหุ้นชุด บี ซี ประมาณร้อยตัว
ประมาณร้อยตัว
เป็นหุ้นที่ดีที่สุดในตลาดหนึ่งร้อยตัวเล่มนี้ครับ
เล่มนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ ก็ในในนี้อ่านยากไหมคะพี่เปียก
สไตล์ผมจะเป็นสไตล์ที่อ่านไม่ยากครับ
อ่านสบายๆนะคะ
อ่านสบายๆครับ
ก็ใครสนใจก็ไปได้ที่งานสัปดาห์หนังสือ
ที่สารสื่อตอนนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่พอพออาทิตย์นี้ลงที่
ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่
ร้านค้าแล้วก็จะ
ค่ะที่ไหนคะ
สามร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ
ซี เอ็ด
ลงซีเอ็ดครับลงซีเอ็ด
ที่ไหนคะลงลงตรงที่ ซี เอ็ด นะคะก็ไปซื้อที่งานสัปดาห์หนังสือถูกกว่านะคะยังไงก็ใครที่เป็นแฟนๆของพี่เปียกก็อย่าลืมไปเที่ยวงานสัปดาห์หนังสือแล้วก็ซื้อหนังสือของพี่เปียกกันนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณค่ะทางด้านของผู้อำนวยการฝ่ายค้าหลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์
ครับ ครับ ครับ
ซี ไอ เอ็ม บี นะคะคุณณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะตลาดหุ้นในช่วงนี้ยังคงไซด์เวย์อยู่นะคะเล่นกันไปตามกรอบก่อนนะคะอย่าเพิ่งหวือหวาค่ะเราสามารถทำกำไรได้ไม่ว่าตลาดจะเป็นภาวะแบบไหนนะคะติดตามได้ในรายการ Stop Loss ค่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี หมวย Thanawan Panthachot และทีมงานลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ